สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคำพองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องคำพองก็จะมานี่ ทำ นี่นะคะ หลอกคามที่เราไปเอาเมื่อวานนะคะ ที่น้องคำพองกับคุณแม่ไปเอาเมื่อวานนะคะ นี่ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำอะไรยังไงก่อนก็ดูนะ นี่นะคะ หลอกคาม ก็ เราต้องเอา ไอ้นี่มันออกนะคะ เอาหลอกมันออกแบบนี้ เราจะกินแค่หลอกนะคะ ถ้าทำแบบนี้จนเสร็จก็ เหลือแค่ต้มนะคะ ต้มแล้วก็ เราจะเอาไปคั่วนะคะ กว่าจะเสร็จก็คงอีกนานนะคะ ก็น้องคำพองก็ขอตัวทำแบบนี้ก่อนนะคะ ทำง่ายค่ะ ทำเล่นๆ ไม่มีอะไรทำก็ทำ นี่นะคะ สวยมาก <laughs> คือเหี่ยวแล้ว ดอกสีชมพูยิ่งสวยนะคะ ชมพู ไม่ทราบว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะคะ แต่ที่นี่มีนะคะ เดี๋ยวน้องคำพองทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยถ่ายอีกทีนึง ไม่รู้ว่า จะเสร็จเมื่อไหร่ แต่ก็คงอีกนานนะคะ เพราะว่ายังเหลืออีก ถุงนึง ขอตัวทำก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะต้มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สวยเหรอนั่นน่ะเนี่ยที่โคน
ตอนนี้ก็จะคั่วแล้วนะคะ คุณแม่ก็กำลังหั่น
ทำ
หนังหมูอยู่ เพื่อจะใส่ดอกคามนะคะ แล้วก็นั่นก็จะเป็นดอกคามที่เรา นวดมาแล้ว
ดอกไม้น่ะ
เราก็จะใส่ นี่มีผักหอมนะคะ สองหอมเลย
หอมแดง
หอมแดงกับหอมกระเทียม แล้วก็จะมีกระเทียมกับ หอมแดง คุณแม่เป็นคนทำนะคะ คุณแม่จะเป็นคนลงมือทำเอง
เทียมหอมแดง
หอมแดง ผักหอม
ผักโบผักหอม ทางนี้ก็มาผักโบ หอมแดงนี่นะ
ผักโบ ผักโบ โบผักหอม วันนี้พี่พอกทิพย์ไม่อยู่นะคะ
มันยังนะ
พี่เขาไป เมืองยางเมื่อวานแล้ว ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
บางทีเขาอยู่ อยู่เขาเจ้าเขาทำอ่ะเนาะ
ถ้าพี่พองทิพย์เขาอยู่เขาก็จะเป็นคนทำทั้งหมดเลยนะ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ทำพ่อไม่ได้ทำ พี่เขาจะเป็นคนทำ แต่วันนี้เขาไม่อยู่
2-3 วันเขาก็กลับคืนน่ะค่ะ
วันสองวันก็กลับแล้ว พริกกับอันน่ะ
หอมตา คิวตา
หั่นหอม
หอมหอมแดง
หอมกระเทียม อันนี้เป็นหอมกระเทียม หอมกระเทียม
คิวตา
นะคะ
แดงเลยคิวตาเอ้ย
ตอนนี้ก็ กำลังจะคั่วแล้วนะคะ
ฮ้อนก็
อื
พอสู้
ม
ที่กินตังดอกคามนี่โคพักโซมไปเสร็จ
กินจ้อง
เออกินเนาะ ก็ว่ากังอ่ะ
ครับ
กังก็ตีเขามือก็ เออยังฮ้อนแต่น้องแม่มาวะ
น้ำมันยังไม่ร้อน
ตกได้น้อยจ้ะ
ฮะ
ต้องว่าออกมาคือไม่อย่าง
จ้ะ
พอเขา ว่ามาเรื่อง
ยกมือ เอาเราคำมือเอาพักสมมืออะไร ตั้งกิน ก่อนเฮาเนาะ
ดีหนึ่งกำ
ต้องกินเมื่อก่อน
<laughs> มีแต่ก่อนน่ะเนี่ย
<laughs> ต้องกินเมื่อก่อน
อีน่าโบไปถึงเมืองนะยังไข่กินอยู่อ่ะ ก็ถึงขีนี่มันว่าไข่กินน่ะก็เนี่ยเราคำมันหันน่ะ
อยากกินจังเลย
นี่เป็นโบราณไม่เอาเลยเหรอ
เออ
สมัยก่อน
สมัยก่อนมี
มันก็หูอยู่อะ
เจสมัยก่อน
พอบาไปมันเป็นต้นยาวไป
อืม
ใช่มันเป็นสักที่รับไปสั่ง เอารับไปสั่ง
เออ ให้มันได้มันบ้านลูกเออ
ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ รอจนมันเหลืองทอง
อืม
มีน้ำหอม
นี่ตั้งไฟก็หอนอยู่กัน
เขากันมาหรือว่าจะไหนหนุ่มก็ไปเที่ยว
อืม หอนอะไรกลางมา วีหดน้ำโตนนี่ก็ออกไปใช่ไหม
เราจะได้ไม่มาเลย
อืม โหหอนเอาบ่มาเลยแต่นี่แต่สวยไหนกัน นี่เดี๋ยวตาเนี่ยก็ หน่อยก็เขาก็ หัวกันตั้งเนื้อเอาที่มันมาปักกันเนี่ย
เลยผมดูใส่บาก็ใส่ขายถูก
ใส่พริก
ยาแพ้ซะค่ะ
ถึงให้ราคาหนึ่งคืน
ยา ตั้งแต่ยังนั่นเนาะตั้งแต่เขาเจ้ามันน่ะ
กัน
แต่ว่าส่ง โอ้จะเข้า
อืม
จะได้เปลี่ยนไปแล้ว
ใส่พริกบดลงไปนะคะ
อืม
ถั่วเน่า ถั่วเน่า
โลกไอ้โต๊ะแก
น้ำตก
หมูมันนะ
น้ำตก
<laughs> ตลาด หมูมันมานี่นะ
ใส่ดอกคามแล้วก็ หนังหมู
แต่นั่นก็ขายกัน
นะคะ
ฮะ
แต่นั่นก็หยุดตอนนั้นมาจะถึงต้นตัวเลยนะ
เออน้ำมันซุ่มหนักกันก็
สนามไม่เหมือนสนาม
ไอ้น้ำเป็นเนาะ น้ำซุ่มมันแห้งอ่ะก็มันแห้งก็เลยมาฮดน้ำก็ มันคือว่ามันถึงดีนั่นน่ะค่ะ
โอ้ย
โอ้ยอะค่ะ อืม
เกลือ
โอ้
ผงชูรส
ปลาท้อง
น้ำปลาผง
ตั้งเขาว่าน้ำปลาท้องเหมือนกัน
ทางไทยว่าผงชูรส
เป็นอีนางก็เข้าก็กาวจอมก็แน่เนาะ นี่มันกาวจำไตจำคืนเท่านี่
这把咱你过来的，你怎么把它来呢？
ขายเขา
ไปที่ดิ
ตอนนี้ เออ
อีปอมหมอไทย
ตัวจะไม่มือเลย
เออ มันหมอทายมาเนี่ยนะ
ขายมาเดี๋ยวมันก็มากำไป
ไม่ก็ละเขาถ่ายเขา
<laughs>
ลงตัวบ้านอะไรก็เลยมันไม่ต้น
หมออ่ะ
ไปเนื้อถาดเนาะเนาะ
เออขัดไม่มือเป็นมือไม่มือเนี่ย ไปที่ก่อนโตมานี่ก่อนมาเยอะเลยสาวจีนี่เนาะ
หอม นะคะ หอมแดง
เป็นโรคตั้งอีกก็มันไปท้ายก็ไรเนี่ยไปจอมนี่ก็
เออแต่ว่าถึงมือไปก่อน นั่นหรอ
เนนโดโลก็
ว่ามือ สาวสาวของ สอนตรงโค้ง
นี่ก็
มือโตหล่อนั่นก่อน
เออนี่ก็
มันไปไทย
การหาเงินหน่อย การเงินเอาไป
ถ้าเปิ้นปิดเน็ตก็อึบถึงหมดอะ
อืม
<laughs> นี่ก็จะเป็นหอมกระเทียมนะคะ
ได้
อืม โอ้เฮ็ดเนาะ
อืม
ที่เขาเฮ็ดกันเฮ็ดจ้อมนั่นน่ะ
อืม
นั่นบาเปิ้นทำงานน่ะ นั่งยังมาไขบาเห็นไออันนั้น
อืม
มันปันเงินคำมาเป็นตัวหน่อให้นะ
อืม
ฮะ โอ้ให้มันโอนเนาะ ตั้งแต่มันไข่อัน เกียดมันเปิ้นน่ะไข่หือกอยหือแห้งของเฮาเป็นไข่นี่ไข่กอยกับโซนเอากัน ไข่ใส่โตนี่
เป็นอย่างนี้อ๋อ
ฮะ
อ๋อเป็นอย่างนี้
เป็นน่ะโล
เป็นข้าวฟูชิมนะ
โลก็เป็นหูอยู่กัน
โอ้โหไม่ใช่อย่างนี้
ไม่กวาดมันน่ะ
นะ
<laughs> เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ผมรู้จักเนี่ย
อยู่เขาบอกโอ้ฟังภาษาอังกฤษแบบมันอยู่อันนี้
การมันฟ้องแก่มันอยู่วันเดียวนี่
เออ
มันเขาว่ามอกมือเขาห้องมกมือเป็นตัวห้องมันมือนะ มอกมือของตอนมันฟ้องถึง
ทำไมถึงขาดเจ้าที่นี่ปานในไปเหมือนปากออกก่อนนี่
อืม มันฟ้อง
ไปมือเออเอออาอากัน กินได้ กินพริกเกลือมันไปกัน
ชิมดูชิมดู
อร่อย
อร่อยอ่ะ
เนี่ยบอกว่าอร่อยว่ะ
มัน
เออกินยาวขนาดนี้
เอาเงินกรอบไม่ได้ว่า
ลองดูลองดู นะ อร่อยมาก
จ้าบักอ่ะ
อร่อยมาก
เราเคยเห็นแล้ว
อีกน้อยนะ
มัน
ๆคือแถวน้อย
คือทานที่เก็บ
เป็นเลยเจมาเอ๊ะ
เนี่ย
ตอนนี้จะเนาะ
โอ้ มันก็ได้อยู่นะ
เออ
โอ้ย
มันป้าท้องน้องอะไรอ่ะแข็งอีกนะ
อร่อยก็ต้อง
มันแข็งกับพี่แข็ง ไม่โอ้โหเดี๋ยวโหหมดละ
อันนี้พอกันถือ
ฮะ
ไปที่ยังต้องถือ
เพราะคนไกลเหมือนซึ่งข้าวสโลดะเนี่ย เอาที่ใส่เขาคืนจ้ะประวายสองคืนนั่นมาดิ
ป้าพร้อมค่ะ
อร่อยมาก หวานหวานหวาน เนาะ <laughs> ไม่ต้องใส่ร้ายเนี่ยกระลูกไม่เสียงแดงเนี่ย แอดดี้นะนะ เอสอีกนะเนาะ
อืม
เอสอีกอะไร อืม
ที่
เอ็ดดี้อีกนี่ปะ
ที่นะ
เอ็ดดี้อีกปะ
ที่
<laughs> เอสอีกอะไรอีกนั่นวะ มาว่ามาว่านะ เหมือนแม่เป๊ะเลยนี่
ผมเชื่อแม่
<laughs> สงสัยเป็นคู่แฝดแล้วจ้ะเนี่ย <laughs> หมอว่าหมอว่านะเดี๋ยวใจว่าหมอว่าตอนนี้
เลยขนาดนั้น
มันแม่มันเตี้ยๆหมอย่อหมอใบนะ ไอ้โคหลานสุดอะน่ะ
สวัสดีพี่เจ้าโนลาแล้วนะ
หลานที่จะยันเนี่ย
มันหนาเวอร์กับเนี่ยมันมานี่มันน่ะพี่เจ้าเนาะ
มึงที่มาขายเนาะเดี๋ยวมึงมันเตี้ยมึงมาเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นหนึ่งวะ
เรื่องวันเหตุการณ์ออฟฟิศจังหวัด
เออถ้ามันว่าร้ายมันน่าร้ายทั้งหนอ
มาแล้ว
ลายคอลอ
บอลก็
เออ ถ้าแข่งอะไรยังก็ โอ้มันเราไปแล้วเนาะ อะไรก็
ไล่แล้วไล่แล้ว สุกแล้ว
เสร็จแล้วล่ะ
เสร็จแล้วสุกแล้ว
ชุบกับข้าวโพดของหวานก็อร่อยนะ
อร่อยแล้วอยากกินแล้ว
กินสามปอกหกกันนะกะ อร่อยมาก
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วโอ้ขนมยังสิง
ใส่เนี่ยนี่หันแข็ง
ตีชอบแบบเรื่องมันอยู่กับเรื่องของเรา
มันนั่นอันนี้นี่ เป็นเดียวกันนี่
ตีเข้าข่าวเป็นก็
ตั้งแต่ผ้าว่าตั้งคือ
นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย <laughs> รอกินอย่างเดียว รอกินอย่างเดียวค่ะ <laughs> หอมมากนะคะ ถ้าใครมาที่นี่ก็มาลองชิมกันได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ มันจะมีแบบเดือนนี้ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเยอะนะคะ แต่ก็ได้อยู่ นี่คั่วออกมาแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ หอมมาก ถ้าใครอยากชิมก็มาที่นี่ได้นะคะ <laughs> เอากินข้าวก่อนนะคะ ค่ะก็น้องคำพองก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องคำพองด้วยนะคะ ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนค่ะ